การ์ตูนช่อง PJ ครับ ตอนจับผมหน่อยเถอะคุณตำรวจ นี่สินะสถานีตำรวจ คุณตำรวจครับ ได้โปรดเถอะครับ จับผมหน่อยนะครับ ผมอยากเข้าไปในคุก ไม่พูดอะไรเลย สงสัยต้องไปหาคุณตำรวจด้านในคุก นี่สินะ บรรยากาศของสถานีตำรวจ เป็นยากุซ่ามาทั้งชีวิต ไม่ค่อยได้เข้าไปหรอกครับ เพราะพี่ไม่ได้ทำความผิดอะไร คุณตำรวจไม่จับผมเหรอ งั้นผมเข้าไปนั่งเองก็ได้ โห ในคุกนี่มันเป็นแบบนี้นี่เอง ดีเลย ยากุซ่าที่โดนตำรวจจับก็ต้องมานั่งอยู่แบบนี้ นี่สินะ ความรู้สึกของการได้เข้าคุก นี่แหละ เป็นยากุซ่า มันก็ต้องเข้าคุกแบบนี้แหละ รู้สึกฟินดีจริงๆ แค่นี้ก็คงพอแล้วมั้ง แบบเนี้ยก็มีอะไรไปโม้ให้เพื่อนๆฟังได้แล้ว ขอบคุณมากนะครับคุณตำรวจ